สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมไม่เจอกับซีคลิปยาวมานานแล้ววันนี้ซีกับพี่จันจะคิดท่าคนละหนึ่งท่า
ถูกต้อง ไม่บอกก่อนอีกแล้ว
<laughs> จะคิดท่าคนละหนึ่งท่าให้ทุกคนได้ดู โดยที่เราจะเริ่มจากซีเป็นคนเปิดท่าแรกก่อนนะครับโอเค
โอ้โห คือเล่นส่วนไหนเล่นส่วนไหนยัง
เล่นขาก้นแบบคลิปยาวครับ
อ๋อ
ท่าแรกอ่ะซีเริ่มได้ครับผม
backward lunge ค่ะ
โอเค
ถอยขาไปด้านหลังค่ะย่อลงชึบใช้แรงจากก้นต้นขาด้านหน้าถีบขาขึ้นมาทำซ้ายสลับขาเลยเอ้ยซ้ายสลับขวาเลย
ซ้ายขวานะครับ30 วินาทีครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก้นอย่าลืมโน้มตัวมาด้านหน้าด้วยนะครับ ใช่ถ้าอยากได้ก้นจังหวะหย่อนก้นให้โน้มตัวเฉียงมาด้านหน้าถ้าอยากได้ต้นขาด้านหน้าให้ลำตัวตั้งตรงครับน้ำหนักออกแรงนะครับจะอยู่ที่ส้นเท้าด้านหน้าเป็นตัวถีบและก็หย่อนก้นรับน้ำหนักครับผม โอเคครับและท่าต่อมาครับผม ท่าต่อมาเป็น sumo squat ง่ายๆเลยนะครับใครมีน้ำหนักเหล็กแบกได้เลยนะครับขอเป็น20ครั้งครับอันนี้เราเป็นนับจำนวนครั้งดีกว่าคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปและคนจะได้ทำตามช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากเลย
ใช่
เนาะก็เน้นออกกำลังกายที่บ้านกันสลับกับออกข้างนอกนะแนะนำว่าออกที่บ้านก่อนช่วงนี้นะครับผม นั่งมอไซค์มา10 นาทีน้ำมูกยังไหลคิดดู
อืม
ส่วนซีก็ช่วงนี้ก็
วิ่งในยิมไปก่อน
วิ่งในยิมเก็บรอบไป
ใช่
ซีในนี้น่าสวยมากเลยอะ
ว้ายขอบคุณนะคะ
สุดยอดโอเค20แล้วใช่ไหม
20ค่ะ
โอเคครับท่าต่อไปครับผม
เฮ้ย อ๋อ
ตึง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 ท่าต่อไป
ช่วงนี้ ระหว่างพักนะคะ เล่นเล่นค่ะ
ท่าต่อไปเดี๋ยวรอซีคิดแป๊บนึงครับ
พักเบรก5 นาทีค่ะระหว่างที่ซีคิดค่ะ พี่จัน
ไม่
คืออะไรอะ โอเคท่าสำหรับนักวิ่งเลยไปเหล็ก
โอเคบริหารกล้ามเนื้อน่องนะครับผม
ใช่
เราจะทำ20 ครั้งนะครับผม
สำหรับใครที่แบบว่าออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้งหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วปวดน่องแบบเกร็งมากรู้สึกว่าน่องเรารับไม่ไหวเนี่ยฝึกท่านี้จะช่วยให้น่องแข็งแรงขึ้น
ครับผม ฝึกท่านี้จะทำให้น่องแข็งแรงขึ้นนะครับผมสามารถโหลดน้ำหนักได้ไหมเอ่ย
ได้ถือน้ำหนักได้ด้วย ขึ้นให้สุดแล้วก็ลงช้า
20 ครั้งนะครับผม
ๆพี่จันแกงซีมากอะ คือซีทำโดยที่ไม่ได้คิดอะ
2 ทีครับ โอเคท่าต่อไป curtsy lunge ครับเราจะเป็นเหมือนไขว้ขาครับ
อ่าฮะ
ไขว้ไปด้านหลังเมื่อกี้นี้ท่าแรกเราเป็นไปตรงๆอันนี้เป็นไปด้านหลังข้างละ10 ครั้งครับผมเหมือนเดิมครับท่านี้จะโดนสะโพกด้านนอกเยอะขึ้นนะครับจะโดนสะโพกด้านนอกเยอะขึ้นใครอยากจะได้สะโพกต้นขาด้านหน้าเล่นท่านี้ได้เลยครับ สามารถโน้มตัวมาด้านล่างแต่หลังห้ามงอนะครับด้านหน้าแต่หลังห้ามงอนะ เหมือนถอนสายบัวไขว้ขา7แล้ว
ท่าต่อไปท่าอะไร
8 8และท่าสุดท้ายนะครับเดี๋ยวน้องซีกำลังคิดอยู่นะครับ9 9และอีกครั้งหนึ่งครับ10 10โอเคท่าสุดท้ายครับผม เป็น
ใส่หลังค่ะ
side lunge
ก้าวไปด้านข้างแล้วก็งอขาทิ้งสะโพกไปด้านหลัง
โอเคสำหรับท่านี้
อุ้ยเราออกนอกเฟรมอะ
สำหรับท่านี้ถ้าใครที่ต้นขาด้านในหรือสะโพกจะตึงมากๆเนี่ยต้องมีการวอร์มเยอะนิดนึงนะครับผมถึงจะลงได้ลึกนะครับผม
เฉียง
กางขาออกด้านข้างและหย่อนก้นลง อันนี้ก็วอร์มยืดกันดีๆแล้วจะได้แบบว่าเล่นได้สุดลงได้ลึกนะครับน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ข้างไหนครับซี
ข้างที่งอค่ะ
น้ำหนักตัวจะอยู่ข้างที่งอนะไม่ใช่ข้างที่ตึงสมมติหย่อนไปฝั่งโน้นก้นลงแล้วก็ถีบกลับมานี่เห็นไหมฝั่งนี้แล้วก้นลงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ9แล้ว10โอเคแล้วจะกลับไปท่าแรกเลยครับ reverse lunge ครับผมแล้วก็ซ้ายขวานับ1รอบนี้เหลือแค่8ครั้งพอครับโน้มตัวไปด้านหน้าแบบนี้เลย ดีครับผมหย่อนก้นรับน้ำหนักครับ ดี ซีงานล่าสุดเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนครับผมวิ่ง
งานที่กำลังจะถึงใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือซีจะพาพี่จันไปวิ่งงานอะมิโนรันวันที่ 9 กุมภาค่ะ
โอเค วันที่9กุมภานะครับผมพี่จันจะไปวิ่งแบบว่าจ๊อกๆเบาๆ sumo squat ครับเอาเป็น15ครั้งครับรอบนี้ครับเซตที่2เราลดจำนวนทุกคนครับใครที่ตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมากๆจริงๆเนี่ยออกกำลังกายที่บ้านตามคลิปน้องซีรับรองว่าได้ขาแข็งแรงแน่นอนเราจะสร้างปริมาณกล้ามเนื้ออาจจะต้องโหลดน้ำหนักเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าไซส์หรือว่ากล้ามเนื้อก้นอ่ะมันอาจจะรับน้ำหนักแบบได้น้อยเกินไปสำหรับ bodyweight ถ้าใครอยากกล้ามใหญ่ขึ้นก้นแน่นขึ้น firm ขึ้นไปหาโหลดน้ำหนักนะครับโอเคแล้วท่าต่อไปเขย่งปลายเท้าครับ ให้น่องแข็งแรงนะครับผม นี่งานอะมิโนซีลงไปกี่กิโลอ่ะ
ซีลง10 โลแต่ว่าพี่จันลง5 โลกับพี่ครีมใช่ไหม
พี่จันพอดีพาน้องพรีมไปน้องพรีมบอกว่างานแรกของพรีมขอลง5โลก่อนกลัววิ่งไม่ไหว
โอเคฝากคลิปนี้ถึงพี่พรีมด้วยว่าห้ามเบี้ยวพี่จันนะคะ
ใช่ตี 4นะน้องพีมนะห้ามเบี้ยวพี่จันด้วยแล้วก็พี่จันก็ตอนแรกกะลง10เหมือนกันแต่ก็เดี๋ยวไปวิ่งเป็นเพื่อนน้องก่อนและท่าต่อไปครับ
มา
curtsy lunge นะครับหย่อนก้นลงซ้ายขวานับ1รอบนี้ทำแค่8ครั้งพอครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปคนจะได้เล่นตามได้แบบพอดีนะครับผม และอีกท่าหนึ่งคือ side lunge นะครับจะเหลือซ้ายขวานับ1ทำ8ครั้งเหมือนกันครับผม เราไม่ได้เห็นน้องซีในคลิปยาวมานานแล้วทุกคนคงคิดถึงมากๆนะครับ
คนคิดถึงสินะคะ
บรรดาแบบว่าสาวน้อยสาวใหญ่ที่เข้ามาทักโอเค side lunge ครับผม 9แบบนี้นะครับใครอยากที่ขาสวย
หลบนะคะเดี๋ยวโดนนะคะพี่จัน
หุ่นดีอย่าลืมออกกำลังกายแล้วคุมอาหารด้วยนะครับจริงๆที่พี่จันลดจำนวนครั้งเพราะว่าพี่จันไม่รู้ว่ากล้องพี่จันเมมจะเต็มเมื่อไหร่นะครับพี่จันก็เลยต้องปึ๊บปึ๊บให้ไวขึ้นเลย แต่พี่จันจ่ออยู่แล้วเพราะว่าถ้าเมมตัดปุ๊บพี่จันให้ซีหยุดทันทีเลย เท่าไหร่แล้วครับผม6แล้วมา7 7ทีเดียว8เหมือนไม่เหนื่อยแต่ใครทำตามเหนื่อยแน่นอนไปต่อเลยครับ
กลับมาท่า แรก
Reverse Lunge ครับผมกลับมาท่าแรกครับเหลือ8ครั้งเท่าเดิมครับ จะให้น้อยกว่า8ครั้งก็มันจะน้อยเกิน